สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผมขอพาเพื่อนๆมา อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ มาชมทุ่งกุลา แหล่งปลาไหลที่อำเภอ ชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ ก็พาเดินทางเข้ามาตามทางหลวงหมายเลขสองศูนย์แปดหนึ่งนะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองศูนย์แปดหนึ่ง ก็คือ สายตาหะนะครับ ที่อำเภอท่าตูม ผ่านอำเภอ ชุมพลบุรี ไป ถึงอำเภอพุทธไทยสงฆ์นะครับ เป็นเส้นทาง สายสุรินทร์ถึงบุรีรัมย์นะครับ สำหรับทางหลวงเส้นนี้นะครับ ผมก็พาเพื่อนๆแยกเข้ามาจากทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองหนึ่งเก้านะครับ สายอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย ไปอำเภอสตึกนะครับ มุ่งหน้าจากอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย เดินทางไปทางอำเภอสตึกของจังหวัดบุรีรัมย์ แต่ก็ยังไม่ถึงอำเภอสตึก ก็มีทางสี่แยกนะครับ ด้านขวาก็จะไปอำเภอพุทธไทยสงฆ์ ด้านซ้ายก็เลี้ยวเข้ามานะครับ เลี้ยวเข้ามาตรงนี้นะครับ ไป อำเภอชุมพลบุรีนะครับ ผ่านทุ่งกุลานะครับ พาเพื่อนๆมาชมทุ่งนะครับ อากาศก็ดีนะครับ ท้องทุ่งกำลังเขียวนะครับ อำเภอชุมพลบุรี ด้านหน้านะครับ อีกสามกิโลเมตรก็จะถึงอำเภอชุมพลบุรีนะครับ ถนนหนทางนะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ สี่ช่องทางจราจรนะครับ สี่ช่องทาง แยกเข้ามาเป็นถนนสี่เลนนะครับ ขับรถง่ายสะดวกนะครับ ผ่านทุ่งมานะครับ วิ่งผ่านทุ่งมา ทุ่งกุลานะครับ มาที่อำเภอชุมพลบุรีนะครับ ผมก็จะเล่าประวัติเรื่องราวต่างๆนะครับ ของอำเภอชุมพลบุรีให้ฟังด้วยนะครับ มีประวัติศาสตร์มายาวนานนะครับ อำเภอชุมพลบุรีนะครับ ก็เข้ามาถึงในตัวอำเภอแล้วนะครับ ด้านซ้ายมือก็คือที่ว่าการอำเภอ และก็สถานีตำรวจภูธร อำเภอชุมพลบุรีนะครับ ด้านซ้ายมือผ่านมานะครับ ก็ตรงไปนะครับ เพื่อมุ่งหน้าไปที่ อำเภอท่าตูมนะครับ แล้วก็ถึงอำเภอท่าตูม ก็จะมีทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองหนึ่งสี่ไปถึงจังหวัดสุรินทร์นะครับ หรือถ้าไปด้านซ้ายก็ไปถึง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ทางหลวงแผ่นดิน หมายเลข สองหนึ่งสี่นะครับ ด้านหน้านะครับ ผ่านทุ่งกุลาไปนะครับ ประวัติของอำเภอชุมพลบุรีนะครับ ก็จะเล่าคร่าวๆให้ฟัง การตั้งบ้านเมืองชุมพลบุรีโดยสังเขป ก็ได้กล่าวไว้ว่า พระยาสุรินทร์ภักดีศรีผไทสมัน หรือว่าม่วงนะครับ ท่านเป็นเจ้าเมืองสุรินทร์ก็กราบบังคม ทูลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอตั้งบ้านทับค่ายนะครับ เป็นเมืองชุมพลบุรี และ ก็ได้ รับโปรดเกล้าให้ พระวิเศษราชาผู้ช่วยราชการเมืองสุรินทร์เป็นเจ้าเมือง มีราชทินานามที่ พระฤทธิรณยุทธนะครับ หรือว่าต้นตระกูล ฤทธิรณในปัจจุบัน อำเภอนามชุมพลนั้นนะครับ อำเภอชุมพลบุรีนั้นนะครับ มีชื่อว่าชุมพลบุรีก็ได้โปรดเกล้าพระราชทานนามเมืองตามพระนาม ข้าหลวงใหญ่ต่างพระองค์นะครับ ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ กรมหลวง สัมประสิทธิประสงค์นะครับ พระองค์เจ้าชุมพลสมโภชนะครับ ตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นต้นมา รวมเป็นเมืองอายุอยู่ สิบ ปี ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ ข้าหลวงประจำจังหวัดสุรินทร์ได้พิจารณาเห็นว่า บ้านเมืองมีความเจริญก้าวหน้าเป็นอันมากนะครับ การคมนาคมสะดวกขึ้น จึงกำหนดการเปลี่ยนแปลงการปกครองใหม่ โดยแยกตำบล พรหมเทพจากอำเภอชุมพลบุรีไปขึ้นต่ออำเภอท่าตูม ทำให้อำเภอชุมพลบุรีเป็นอำเภอเล็กนะครับ มีพลเมืองน้อย หาสมควรที่จะอยู่ในฐานะเป็นอำเภอไม่ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้ยุบอำเภอชุมพลบุรีเป็นกิ่งอำเภอชุมพลบุรี เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ และอยู่ในการปกครองของ อำเภอท่าตูม ต่อมาเห็นว่ากิ่งอำเภอชุมพลบุรีเป็นเมืองสงบ ไม่มีโจรผู้ร้ายชุกชุมเหมือนกับอำเภออื่นๆ ประกอบกับประชาชนก็อยู่เย็นเป็นสุข อุดมสมบูรณ์ ประชาชนจากถิ่นอื่นก็อพยพเข้ามาทำมาหากินมากขึ้น และตั้งถิ่นฐานมั่นคง สภาพทั่วไปเจริญขึ้นมาก จึงได้มีพระราชกฤษฎีกา ยกฐานะกิ่งอำเภอ เป็นอำเภอ เรียกว่าอำเภอชุมพลบุรี ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พศสองพัน สี่ร้อยเก้าสิบหก นะครับ สำหรับที่ตั้งของอำเภอชุมพลบุรีนะครับ ตั้งอยู่ในบริเวณ ด้านทิศเหนือก็ติดกับอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับ ของจังหวัดมหาสารคาม อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ด้านทิศเหนือนะครับ ส่วนทางทิศตะวันออกก็ติดกับอำเภอท่าตูมนะครับ ด้านหน้านะครับอำเภอท่าตูมอยู่ทางด้านทิศตะวันออกนะครับ เราก็เดินทาง ไปผ่านทุ่งกุลาไปนะครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ สวยงามนะครับ อากาศก็ดีนะครับ ทางด้านทิศใต้นะครับ ก็ติดกับอำเภอท่าตูม อำเภอสตึก อำเภอแคนดง อำเภอแคนดงของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ทางทิศตะวันตกติดกับอำเภอแคนดง และอำเภอคูเมือง และก็อำเภอพุทไธสงของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ผมก็พาเพื่อนๆเดินทางผ่านทุ่งกุลานะครับ บริเวณ นี้เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำมูลนะครับ อุดมสมบูรณ์ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับ อากาศก็ดีนะครับ ต้นข้าวก็เขียวขจี สำหรับอำเภอชุมพลบุรีนะครับ ก็มีอยู่เก้าตำบลนะครับ แบ่งการปกครอง ได้เก้าตำบล ก็มี หนึ่งตำบลชุมพลบุรี สองตำบลนาหนองไผ่ สามตำบล ไพรขาลา สี่ตำบลศรีณรงค์ ห้าตำบลยะวึก หกตำบลเมืองบัว เจ็ดตำบลสะขุด แปดตำบลกระเบื้อง เก้าตำบลหนองเรือนะครับ มีเก้าตำบลนะครับ สำหรับอำเภอชุมพลบุรีนะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆชมบรรยากาศทุ่งกุลาไปเรื่อยๆนะครับ มุ่งหน้าไปทาง อำเภอท่าตูมนะครับ ไปถึงทางหลวงแผ่นดิน หมายเลขสองหนึ่งสี่นะครับ สายกาฬสินธุ์ถึงสุรินทร์นะครับ เริ่มจากจังหวัดกาฬสินธุ์ผ่านจังหวัดร้อยเอ็ด ผ่านจังหวัดสุรินทร์นะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองหนึ่งสี่ด้านหน้านะครับ ก็ชมบรรยากาศ ทุ่งกุลานะครับ ทุกนี่แหละครับ ทุ่งกุลา ที่ชื่อเสียงโด่งดังนะครับ ในเรื่องของข้าวหอมมะลินะครับ และก็มีประวัติศาสตร์มายาวนานนะครับ มีประวัติศาสตร์ต่างๆนะครับ มีตำนาน มีหลายๆอย่างนะครับ ทุ่งกุลานะครับ เป็นทุ่งที่ มีมนต์ขลังนะครับ ลองมาเที่ยวกันนะครับ ลองมาเที่ยวกัน เดี๋ยวนี้ก็จะมี ข้าวนะครับข้าวหอมมะลินะครับขึ้น สวยงามนะครับท้องทุ่งก็ กว้างใหญ่นะครับมีข้าวมีน้ำมีปลานะครับอุดมสมบูรณ์นะครับ มาถึงตรงนี้แล้วก็ขอขอบคุณนะครับที่ ติดตามรับชมรับฟังมานะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับเผื่อว่าจะไปที่แห่งใดนะครับไปอำเภอใดไปจังหวัดใด หรือว่าไปสถานที่ใดที่หนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมก็จะพาเพื่อนๆไปชมนะครับเอารูปมาให้ดูนะครับ เอาคลิปมาให้ชมกันนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับเผื่อ ว่าจะได้หาง่ายนะครับอยากมาอำเภอชุมพลบุรีนะครับเผื่อได้มาหรืออยากไปอำเภอไหนก็จะได้ค้นหาง่ายนะครับ กดไลค์กดแชร์ไว้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ โชคดีนะครับโชคดีมีชัยร่ำรวยปลอดภัยนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับมีเงินมีทองนะครับปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ